ไหว้พระด้านนี้ได้เลยนะคะ
ให้ลูกไปไหว้ก่อนแม่ไป กราบสามครั้งลูก เอาวางเลยวางกัน เสียบข้างบนก็ได้ เสียบข้างบนก็ได้ เอาวางเลยก็ได้ ไป เพิ่นให้ไปปิดทองหนูไม่ไปติดเหรอ ปิดทองตรงนั้นน่ะ ติดไหม ไป
เข้ามาถอดข้างในจ้ะ
เอ้า ไป
เชิญนะคะถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรได้นะคะ
แม็กก็รู้อยู่นะพวกเขาพูดใส่
นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าถ้ำนะคะ หรือคุณจะใส่ปีที่คุณเกิดปีเดียวก็ได้นะคะ
คิว มีไปจุดทั้งหลัง เหมือนแดนสวรรค์เลยคิว
เชิญนะคะทำบุญตามศรัทธานะคะกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธก่อนได้นะจ๊ะ มาด้วยกันทำบุญร่วมกันได้ค่ะ
พวกตาไปทางใดล่ะ ทางนี้เหรอมั้ง เข้านี่เหรอมั้ง ขออนุญาตนะคะ ลูกหลานขออนุญาต ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ
เสียงพระสวด
หึ แม่เพชรยังไม่มาเลยลูก วัดถ้ำพญานาคนะคะ พามาเที่ยวชมวัดถ้ำพญานาคค่ะ พญางูดำ หลวงปู่มั่น มาลูกมา ไอคิว
เดินตามลูกศรนะลูกเดินตามลูกศรตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปวนไปตามลูกศรไปตามลูกศรนะ เดินไปตามอะไรที่อธิบายขอพรดี
สวยจังเลย
ไปตามลูกศร
ไม่มีค่ะ
อย่าต้องไลฟ์สดด้วยนะ
มีเหรียญบ่
พอครั้งนั้นไม่ได้
มีเหรียญบ่
บอกว่าได้เหรียญมา
ขาด
แม่วานแมวไปอยู่ก็เห็น ย่าแก้วกัลยา
เป็นไงอลังการไหม หาดูยากอลังการไหมเป็นไง
สวยมากตา
ผู้ใหญ่บ้าน
สวยค่ะ
ได้เห็นเป็นบุญตาลงมาเป็น
มีรถตุ๊กๆด้วยบ่
ไหน
หมดไหมอยากให้มาดูไง
พัดลม
อยากให้มาเห็นได้มาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
สวยมากไม่เคยมาสักทีตา
เนี่ยองค์พระนครนายกตรงถ้าใครไม่มานครนายกถ้าได้มาไม่มาตรงนี้ถือว่า ไม่ใช่แล้วต้องมาตรงนี้
เห็นแต่เขาทายให้เบิ้งอะนะเขาเห็นให้เบิ้งอยู่ในโทรศัพท์นี่ล่ะ ก็เห็นอยู่แตว่าเพิ่นทายงามงามแบบนี้ล่ะ
เบิ่งไปพูดเป็นวังเงินวังทองพูดไปขอพรวังเงินวังทอง นี่เข้าไปวังนี้วังเงินวังทองเข้าไปวังนี้
วังเงินวังทอง
ใครอธิษฐานอยากได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภเข้าไปวังนี้ ไปเข้าไป นี่แหละเขาเรียกวังเงินวังทองวังมีโชค
บ่มีผู้พามาออกไปหลงมันนี่นี่
โอ้ยมันมีทางอยู่มีลูกศรอยู่เยอะนี่ไปตามลูกศรเลย วังเงินวังทองวังโชควังลาภไปเดินตามลูกศรครับ มีวังมีเงินมีทองมีเงินมีทอง พอตรงนี้มาสุดตรงนี้ไปตรงนู้น ตรงนี้มันสุดแล้วตรงนี้ไปได้เปล่าไปไม่ได้แล้วไม่สุดไปข้างนู้นเข้าข้างนู้นได้ได้ไล่ได้ไล่เลยไล่เลย เข้าทางนู้นลงไปทางนู้น
มาคืองามแท้
อันนี้มันสุดแล้วมาทางนี้
สวยไหมพี่ดาสวยจังเลย
วังเงินวังทอง
เข้าหัวเข้าไปได้ไหม
มาทางนี้ลูก
ได้สิ
ปู่ฤาษีเอาดิแต่ต้องสวมครูนะ
เอาดิ
ต้องถอดรองเท้าสวมอธิษฐานเอา
คุณตาบารมี
สวมครู
สวม ขออธิษฐานอธิษฐานให้ลูกไป
ยาก
ของเราอยู่ใน
เอามาทางนี้มาทางนี้ทีนี้มาทางนี้มา
เด้อสมบัติจากครอบครูพญานาค
ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เข้าทางนี้
โอ้ยมากวางอยู่ตรงนี้
มาทางนี้มา
กองอยู่ดีเบิดเงินคำ ลูกหลานมาขอพรขอเงินนำเด้อบัดนี้มาหลายคักแท้
เดี๋ยวที่จะไปพาไปโน่นไปขอพรตรงข้างหน้าฝั่งนู้นมามีที่ขอ
มา
มา
เอาใหม่มังกร
มังกรสวมหัวแล้ว
สวมหัวโขนแล้ว
ครอบครูครอบครูครอบครู
ครอบครู
นี่เขาครอบครูแล้ว มาทางนี้มาทางนี้มา ทางนี้ลูกมาทางนี้มา ตามมา
ไปหลายคิว ลงมูดิ
มา
ไอคิวมา เดี๋ยวหากันไม่เจอนะ
มาทางนี้มาทางนี้ตามลูกศรมาตามลูกศร
มา
ตามลูกศรนะครับตามลูกศรอย่าเดิน มันจะสวนไปที่เดิมถ้าไม่เดินตามลูกศร
จะเอะ
มาสั่นดีสิวะ
อย่าหาจาดกันอย่าหากาดกันมา
มาเรื่อยๆมาจะได้มาขอพรทีนี้
มาลูกมา พระเจ้าข้าทายรูปอยู่
ย่างไป ย่างเข้าไปมันจะเป็นว่างข้างในสวยงาม
โอ้
เชิญท่านร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อด้านนี้กันได้นะครับ เชิญแวะมาด้านนี้กันก่อนนะครับ
เดินนะจ้าเดินตามคิวนะจ้าถวายปัจจัยได้จ้ะ
ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อด้วยกันนะครับ
รับปัจจัยไปถวายได้นะจ้า
ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ100 บาทจะได้เหรียญนาคาประธานทรัพย์1
โอ้
เหรียญนะครับ เชิญร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ เชิญแวะมาด้านนี้กันก่อนนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์
โอ้ยพี่
มาด้านนี้กันได้นะครับ เชิญท่านร่วม
ทำวังเงิน ทำวังเงิน
เชิญแวะมาด้านนี้กันก่อนนะครับ ร่วม
ตาสอนพี่น้องมางามคักงามแน่แท้ เงินกับทอง โอ้ตัวลูกหลานขอโชคขอชัยขอมีความสุขความเจริญเด้อ เจ้า ได้เป็น ความ นะ ขอโทษจงลูกหลานเด้อ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอรวยขอรวยเด้อปู่ เด้อ สมกับเป็น วังเงินวังทองพี่น้องเอ้ยวังเงินวังทองอีหลี ถ้ำพญานาค
เฮ้ยเขาเหรียญผิดได้ไงวะ
ฮะ
เขาเหรียญผิดได้ไง
ก็ถู
ติดกาวไง
มีเหรียญนี้ด้วย
เขาต้องมีกาวติด
ปีโบราณ
ฮะ
ปีโบราณ
เหรียญพัดแต้มวะ
เอามูตาไปใส่และล่ะ
ไปบ้าอัญชลีก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บ
พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม ถ้ำพญานาคค่ะ นี่คือเป็น วังเงินวังทองของถ้ำพญานาค ถ้ำพญานาคมีวังเงินวังทอง พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อย่าดื้อนะลูก
พัดลมใครอะ
ออกทางพี่ตะลุกปะ
เล่นน้ำใดอ่ะ เล่นน้ำใด
น้ำตกลูกยังไม่ถึง
ในพี่บอก
ยังไม่ถึงอยู่น้ำตก
พ่อหาของน้ำเนี่ยปวดเหี่ยวจะเหี่ยวใส่บอลเลย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกห้องน้ำ
ข้างหลังที่ไหนอะข้าง
ตามลูกศรชี้เลยครับ
บิโด บิโด เฮ้ย มีภาษาลาว
มีหมาน้อยด้วยเหรอ
บิโด เขาห้ามเอาหมามา
มีหมาน้อยด้วยเหรอ นี่ไงน้ำตก ไอคิว
เห็นบ่พ่อ เล่นบ่น้ำตก
ไปพ่อละลูก ไปเข้าห้องน้ำบ่ ฮะ ไป ไป ไป
อันนี้มันเป็นจังซี่ หรือว่า
หืม
สร้างหรือว่า สร้างเป็นถ้ำหรือว่าเพื่อว่าเป็นหินเลย
เพิ่นสร้างขึ้นเหรอลูก ทำให้เป็นถ้ำ วัดมณีวงศ์นะคะ ถ้ำพญานาคที่วัดมณีวงศ์ ไป ไปเข้า จ้า วัดมณีวงศ์นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ ช่วงนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ